สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆทุกคน และก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาชมในช่องของแม่จุ๋มนะคะ เมื่อคืนบ้านแม่จุ๋มฝนตกนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เลย อ่าอากาศดีมากๆนะคะ ตกแบบไม่มีลมนะคะ ไม่มีลมไม่มีฟ้าแลบฟ้าร้องนะคะ มันก็เลยทำให้ ตื่นเช้าขึ้นมาอารมณ์ดีนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปวิตกกังวล ว่า ลมแรงอย่างเงี้ย ถ้าลมแรงนะคะ ตกมาอย่างเงี้ยก็มันก็ ทำให้เรา กังวลเนาะว่า ลมจะพัดอะไรแบบนี้มันทำให้มีความกังวลนะคะ ก็อารมณ์ก็จะแปรปรวนนะคะ แต่ถ้าตกแบบนี้ก็น่าให้ตกอยู่นะเพื่อนๆ เช้ามาก็เลย ฟ้าก็ยังหลัวอยู่นะคะ แต่ก็ ไม่ไม่มีฝนแล้ว สงสัยน่าจะไปตกบ้านเพื่อนๆนะคะ ก็ อยากจะให้ไปตกบ้านเพื่อนๆแหละ เพราะว่า เห็นเพื่อนๆหลายคนนะคะ บอกว่า รอฝนอยู่ ก็เลยบอกว่าไปตกบ้านเพื่อนๆนะ นะคะ เห็นไหมคะนกเขาก็ดีใจนะ แล้วก็มามาเกาะอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ ออกหากินนะคะ เป็นมันเป็น ธรรมชาติ นะคะ ตั้งแต่ รุ่นพ่อแม่เราเนาะก็เป็นแบบนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ อยู่ที่ไหนก็ ขอให้เจอแต่กัลยาณมิตรนะคะ ทำอะไรก็ ประสบความสำเร็จนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ